เนี่ย
โอ้ my god
What the fuck
สิ่งที่เราปล่อยออกไป
โอ้ย เออวิ่งสิ วิ่ง
ทุกคนอะไรด้วยไม่รู้นะน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ฮีโร่บาย
เฮ้ยน้องทำอะไรอยู่
น้องกลัว น้องกลัวอะไรอ่ะน้องหลบในโอ่งเหรอ
เออเว้ย
เออ
กู
ฮัลโหล
เหี้ยบ้านผีปอบปะเนี่ย
อีกด้านหนึ่งน่าสนใจกว่านะพี่
อืม
อันนี้ตันแล้ว
ด้านไหนด้านไหน
อ๋อแล้วมันก็ให้ไปเหมือนเลี้ยวขวาอยู่ดีอะ
ไหนไหนพี่ทางไหนต่อ
แปลว่าน่าจะ
โอ้ยโอ้ยเฮีย
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยอะไรวะ
ไอ้สัตว์
ตกใจ
หน้าสั่นเลย โอ้โห อ่ะกูยังไม่ทันเห็นมันตกลงมาซ้ำหน้ากูสั่นก่อน เมาส์ฟลิกอย่างกระทันหัน
เป็นอะไรอ่ะ
โอ้โห Hangman เหรอเนี่ย
โอ้ my god
What the fuck
ไม่เห็นรู้เลยว่าหมู่บ้านนี้เขาดังเรื่องกายกรรมเหรอพี่
เฮ้ย
กิโยติน
อุ้ย
โอ้แล้วเสียงอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย
โยติน โยติน
ศพเต็มเลยทุกคน
เฮ้ย
เดี๋ยวนะผมมาลดเสียงแป๊บนึง
สตีฟเหรอ
สตีฟ
ศพเต็มเลย
สตีฟนอน
เชี่ยหัวเสียบไม้เป็นลูกชิ้นเลย
เราจะเปิดประตูนี้กันแล้วนะ
เอาละได้เลยครับ
ระวังกันด้วยนะครับ
มันเข้าไปในนี้ไม่ได้
ว้าว
ว้าว
โอ้แอนิเมชันสวย
โอเค
ไอ้สัตว์โลเพโลเพ โลเพ
nice
อ๋อโลเพเฮ้ย
ว่าระวังด้วยมีเสียงแปลก
ว้าว
เดี๋ยวมัน
นั่นบ้านอะไรอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
นี่ที่ไหนอ่ะ
โอ้ยเชี่ย
อุ้ย
อุ้ยเฮีย
cutscene
ตกใจหมด
ๆอย่าพูดคำหยาบสิครับ
เฮ้ย
อะ
Don't make it
อย่าทำ เสียง
Don't make any noise
อย่าทำเสียง Shut up shut up shut up
ไว้ไว้ไว้ทุกคนเงียบไว้
ช้าๆนะทุกคนตามมา
ไปทางไหนนะ
คนเงียบไว้เงียบไว้
ทางนี้ทุกคนทางนี้
มึงอย่าเดินบนหญ้ามันเสียงดัง เดินบนพื้นดิสัตว์เดินบนหญ้าทำไม
นี่ก็ยากเหมือนกัน
ได้ได้พี่ พยายามเดินบนพื้นแล้ว
อย่ากดคิงนะทุกคน
มึงเสียงดังสุดเลยสัตว์
ห้ามนะ
น้องทำอะไรสักอย่าง
เราจะเดินออกจริงๆเหรอ
อุ๊ย ผิดทางไอ้สัตว์ ผิดทาง ถอย
เราต้องเข้าไปในบ้าน
กลับกลับกลับ
เข้าไปในบ้านเข้าไปในบ้านเข้าไปในบ้าน
เปิดประตูเปิดประตู
ไปอีกข้างก่อนสิ
เปิดประตู จะรีบเปิดประตูทำไม
อุ้ย
เดี๋ยว
แล้วจะไปกดกิ่งทำไม
ไปก่อน
พี่ไม่กด
โอ้ย
เออโอ้
โอ้
เอาแล้ว
โอ้ยเหี้ย
แล้วยิ้มแฉ่ง
เอารัดเอารัดนะเอา
เรา
มองหลังมองหลังมองหลัง เข้าซ้ายซ้ายซ้าย ซ้ายซ้ายซ้ายเอา
ขึ้น อ้าว
โอ้ no อ้าว
ไงต่อโอ้
โอ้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 
กูแยกไม่ออกกั ไหนเสียงเกมเสียงคนเนี่ย
ส่วนไอ
ฮะ
อุ๊ยมาแล้ว
แมนจะเป็น progress ของเนื้อ
ของพี่ไม่ขึ้นวะ
โอ้
เรื่องพี่
อุ้ย
chapter
อ้าว chapter 2 The House
อ่า chapter 2
2 The House อู้นี่มันชื่อ
อ้าว
ที่นี่ที่ไหน
เกม
อ๋อโดน
มืดจัง
อ๋อนี่
อ๋อ
เลย
เราโดนจับมาในบ้านเหรอเนี่ย
ก็คือมัน
ใช่ไหม
อ๋อ
โอ้โห
โอ๊ย
กรงเดียวมึงขังกัน5 คน
<laughs>
ทุกคนมันมีเสียงด้วยระวังด้วยนะ
แบ่งหน่อยก็ได้
อุ้ย
อ้าวโอ้ยเหี้ย
โอ้
ทำไมอ้าว
เราเป็นผู้รอดเหรอเนี่ย
โอ้ลาก่อนบ๊ายบาย
แล้วทำไม
ไปกันเหรอพี่
ลาก่อนนะทุกคน
อ๋อเจอกันบ๊ายบาย
ทางนี้อ่ะทางนี้
เอาละไปไปไป
หิว
อ่ะแบงค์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 
ไม่น่าต้อง stealth แล้วนะเฮ้ยนั่นปุ่มอะไรอ่ะ
เอลสเตล
พี่ฟิว
ฮะ
ไปฟิวเดี๋ยวโดนมันต่อย
ต่อย
อ้าวเขาให้ stealth เหรอ
มันเป็นผีมันเป็นนักมวยไว้สัตว์
อ๋อ
dungeon dungeon ทุกคน
เบเฮมอดเบียร์ด้วยนะ
ทางนี้มี dungeon
อืม
proceed carefully นะทุกคน อุ้ย
โอเคอุ้ย
เฮ้ยเสียง
กินข้าวอยู่ผมหิวครับ
ครับ
เอ้ย
<laughs>
เฮ้ยน้ำมันอะไรอยู่ข้างในน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ตรงนี้ตรงนี้ตรง
เฮ้ยเดี๋ยว
นี่มัน
นี้มีคันโยกนี้มีคันโยกตรงนี้มีคันโยกด้านหลังเนี่ย
แต่ตรงนี้มีคนโยก
ตัวข้างหลังมันก็มีคันเยอะนะคันโยก
อันนี้มีคน
ไม่ตรงนี้มีคันโยกทุกอันเลยพี่
เฮ้ยเดี๋ยวน้ำมันอะไรน่ะวันนี้พี่
ที่นี่คือ Torture Chamber ที่นี่คือห้
มึงอยู่ไปนั่นแหละดีแล้ว
องทรมาน
ทุกคน
นี่ใครอ่ะ
ผมว่าเราสามารถเปิดให้มันออกมาได้หรือเปล่า
เฮ้ยอย่าเลย
ใช่เราเปิดให้มันออกมาได้
หน้าตาน้องดูไม่อยากออกมาเลย
น้องโดนทรมานแน่ๆเลย
ออกมาเร็วเพื่อน
น่าจะโดนทรมานจนไมเบรกมาแล้ว
คนครับเราสามารถแลก Emerald Plant ได้นะ
เดี๋ยวมึงเช็คหน้ามันก่อนที่มึงจะเปิดมันออกมานะ
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
เอาละ
ตามมาตามมาตามมาค่อยๆค่อยๆยิง
คน ช้าๆนะ เราไม่รู้ว่ามันมีอะไรอยู่ในนั้น
อันนี้ living room
แอบ แอบก่อนแอบก่อนหู
ห้องนี้อะไรอ่ะ
หาที่แอบหาที่แอบก่อนหาที่แอบก่อน
ห้องนี้ living room living room
ตรงนี้มีที่แอบทุกคน
ตามมาก่อน
โอเค ตรงไหนมีที่แอบเปิดประตูไว้เปิดไว้
ตรงนี้มีปลาปักเป้าด้วยทุกคน
เชื่อเอาปลาปักเป้ากลับไปได้ปะเชื่อไม่ได้
โอ้โหเดี๋ยวนี่อะไรเนี่ย
ทุกคนระวังลงหลุมนะ
กล่องนี้อย่างเยอะเลย
ระวังตกหลุม
ทุกคนทุกคน
รวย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 
รวยรวย
เราไม่มาเล่น Treasure Hunter Horror Map
ไอ้เหี้ยก่อน
แต่เราต้องมีอาวุธไปสู้นะ
แต่ว่าเดี๋ยวมันมีแวว มันบอก
เฮ้ยนี่ปุ่มอะไร
เฮ้ย
มันมีมัน
อ่ะ
มีคันโยกมีคันโยกเปิดนะ
นี่ไงนี่
จะโยกไหม
กดเลย
โอเค
ย่าสอง
โอ้วิ่งเบา
ทุกคน
แล้ว
วิ่งแล้ว
มีตัวอะไรวิ่งด้วยระวังด้วยนะ
ตัวอะไรวิ่ง
หึ
ตัวอะไรไม่รู้ข้างหน้าน่ะ
ฮะ
ไหนอะ
ใช่เหรอ
ไม่เห็นนะเมื่อกี้มาทางนี้มาทางนี้ทางนี้
แล้วเราจะไปดูทำไมดู
โอ้อ๋อ NPC NPC
อ๋อ NPC ที่เราปล่อยออกมาเมื่อกี้
โอ้ย
โอ้ยบ้าแล้ววิ่งสิครับวิ่ง
NPC Why me
ใครหลอกกู ใครหลอกกู
อุ้ยนั่นคนหรือว่าอะไรนะ
ทุกคนมีชิลอยู่ตรงเนี้ยมีชิลอยู่อะมาหยิบ
Villager villager
Villager Villager
ชิลไป
ใช่เปล่าหน้ามันก็เป็นวิลเลเจอร์
villager villager
เฮ้ยนี่ไง courtyard courtyard
ไปไปไปมาแล้วผมมาแล้ว
รอด้วยรอด้วย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อันนี้มันย่อมันช่วยเหรอ
ไม่ช่วย
ก็มันบอกว่า don't make any noise อะ แล้วก็
อ๋อ
roleplay ให้มันสมหน่อยสิ มันต้องไม่มีวิทฟิตให้เราสับแน่เลย เอ๊ะ
เอ๊ะ
นี่คือห้อง
ไอ้
ไม่มีเลย
อะไร
ขาวๆนั่นอะไรอ่ะ
ไปดูขาวๆก่อน
ไปดูขาวๆก่อนไปดูขาวๆก่อน
นี่มัน กระดูกคนยักษ์อย่างนั้นเหรอเนี่ย
เอเลน
เอเลน
อาจจะไปโดดีเดนจามชาย
เป็นกระดูกสันหลัง น่ะ ผมว่าเราต้องไปตรงยาวๆ
แบบนี้โอ้ยเมื่อยนิ้ว
<laughs> นี่จะมีอะไรไหมนะ
น่ากลัวจังเลย
โอ้
โอ้เราควรไปเหรอ
เดี๋ยวมันแดงมันแดง
นะนะ
เฮ้ย
ตึงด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 ึง
ชิบหายแล้วแล้วไปปลุกตัวอะไรมาเนี่ย
ตึงดึงดึงดึงกูไปแล้ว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 กูไม่อยู่แล้
มีเกรินไดโย
ว เอาละคนจะคุง ไป
มาเลยทุกคน
ตื่นตื่นตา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  ตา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  ตา
Oh, hi, Mark.
โอ้ no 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 no
เฮ้ยเดี๋ยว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 แป๊บนึง
อ่ะฮะ
หรือว่าเราต้องจูกวะเราต้องแบบ ส่งคนไปล่อคนหนึ่งแล้วอีกสี่คนก็
ส่งคนไปจูเหรอ
ผมเอง
เข้าไปอะไรเงี้ย
ผมรับหน้าที่นั่นเอง
โกบัสเตอร์ลุย
ไปโกบัสเตอร์
โรสบัสเตอร์ กระดูกอยู่นี่มาเร็ว สองตัวเลยเหรอเดี๋ยว
กูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ววิ่ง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 
มาแล้วมาแล้วถูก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 แล้ว
วิ่ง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 ขวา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 เปิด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 
วิ่ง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 
ไปยัง
โอเคโอเคเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
แกกลับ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 
ออกออกได้เปล่าเนี่ย
โอ้ยเจ็บขาเจ็บขา
กลับกลับกลับวิ่งกลับสิ
วิ่งกลับวิ่งกลับ
วิ่ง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 ไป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 
วิ่ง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 
อยู่ไป
อยู่ตรง
อยู่นะโอ
ไป
ประตู
้
อยู่ตรงประตูมาแล้ว
หายแล้วพี่พี่
อ้าว
เอาไงดี
ใครคนหนึงอ่ะเฝ้าบันไดไว้หน่อยได้ปะถ้ามันขึ้นมาบอกเดี๋ยวแอบในตู้
ได้ได้ได้เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูต้นทางให้
อ่ะงั้นเดี๋ยวพี่ไปก่อน
เดี๋ยวดูต้นทางให้
อุ้ย แป๊บนึงทุกคนอันนี้มีรูเสียบกุญแจ เราหากุญแจในกล่องด้วยนะ
โอ้โหกล่องกี่กล่องวะเนี่ย
ผมกินไป
รหัสรหัสวม
เฮ้ยนี่กุญแจเจอกุญแจแล้ว
กำลัง ที่นี่รหัสวมโปรดทราบ
เจ๋ง
บันได
ได้แล้ว
ครับ
ยังปลอดภัยดี
ครับผม
เอาละ
<laughs>
กุญแจที่เสียบกุญแจอยู่ไหน
ตามมาทางนั้นแหละครับด้านซ้ายฮะด้านซ้าย
ไม่เจอเละ เจอซ้ายใช่
นี่ครับ
โอเค
โอเค
ทุกคนเราขี่หมูได้ครับ
เปิดแล้วเปิดหมดแล้วเปิดหมดแล้วโอเคกลับกลับกลับต้องลงไปต้องลงไป
ทุกคนครับ ทางนี้ฮะผมเจอทางเลือกใหม่
ทางไหน
ฮะ
หืมทางไหนทางไหน
อัตราชี ไปครับ
โว้ยเว้ย what
ไปฮะ
กูเจอเหมือนกัน
นี่หมอ
อืม
<laughs>
ไปเลย
ไปเลย
เด้อนะ
กลัวไป
เฮ้ยเฮ้ยปล่อยคนน้ำไปปล่อยคนน้ำไป
โอ้
โอ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง
หลุมอยู่ตรงไหนหลุมอยู่ตรงไหน
วิ่งวิ่งวิ่งข้างล่างเหรอข้างล่างชั้นไหนชั้นไหน
ข้างล่างเราลงกระโดดลงไปเลยลงเลยลงเลยลงเลย
กูอยู่ลิฟวิ่ง
ชั้นสอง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 
อ้าว
ชั้นสอง
ชั้นสอง ไหนชั้นสองวะ ทางไหนทางไหนทางไหนอะ
เฮ้ยย่อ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 เข้ามาปิดประตู
มันอยู่ทางไหนวะ มันอยู่ทางไหน
มันลงไปอยู่ชั้นล่างกับ boiler room อ่ะ
โอ้ย
เนี่ยมันต่ำกว่าแล้วนะ
อันนี้นี่เดินมานี่ตรงนี้อีกนี่อยู่นี่
อ๋อนี่ boiler room boiler room
ใช่เหรอนี่เหรอ
เนี่ย
อ้าว
let's go
จำแสดงว่าผมจำผิดแบบจำผิดเลยไป ไปเลยระเบิด
น่ากลัวจังเลยเนี่ย
ตอนตรงนี้ก่อน
กูไปด้วย
โอ้ยเหี้ย
ใจหมด
โอ้ยเหี้ย
<laughs> โอ้ yes ไอตรงด้าน
คือการเปิด
หน้าบึ้งแล้วอะตอนนี้เราอยู่ตรงหน้าบึ้งแล้วมั้ง
มันจะมีจระเข้หรือเปล่าเนี่ย
น่ากลัวว่ะ
โอเค ฮึบ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปทีละคนไปทีละคนหยุดทุกคนไปทีละคน
เดี๋ยวทางไหนทางไหนทางไหน
ทางที่พี่อาร์มมาเมื่อกี้พี่ที่มันเป็นท่อที่มันให้ลงอ่ะพี่ดูมาดูมา
กลับไม่ได้แล้ว
ลงมาลงมา
โอ้
ถ้ากลับไปก็จะไปรับ
อะ
โอ้ยเสียงไม่ชอบเสียงใต้ดินเลยมันหยีอ่ะ
กระจุกกระจิกกระจุกกระจิก
ขึ้นไม่ได้ทำไมขึ้นไม่ได้ล่ะ
โอ้ยมันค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 ันงี้ไม่รู้เสียงอะ
ไหนจุกจุกกระจิกกระจ่อยอะไรเรา
กระจุกกระจิกกระจุกกระจิกกระจุกกระจิก
ทุกคน
เปิดประตูปุ๊บจะมี jump scare พร้อมนะ
เฮ้ย เปิดได้ปะเปิดได้ปะใครยิงกูไอ้
อะ
3 2 1 เฮ้ย
เหี้ย
ไปโดดไม่ได้
ไม่มี
เราโดดไม่ได้เราโดดไม่ขึ้นเฉย
ไอ้พื้นเนี้ยมันโดดไม่ได้
โอเค ฮึบชุบ
โซแซนแบบโซแซนจริงๆ
ทุกคนระวัง
เราเจออีกแล้วพี่
เราไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรอยู่ข้าง
เราเจออีกแล้วเหรอ
ไม่รู้
ล่างนี่ โอ๊ยสวัสด
โอ้ย
โอ้โห
วิ่งสิ วิ่ง
วิ่งไม่ได้มันวิ่งไม่ได้
วิ่ง
มันโดดไม่ได้ต้องสู้พี่เราต้องสู้อะเนี่ย
อ้าว
อ๋อ chapter 4
เอาทำความ
อะไรอะ อะไรเนี่ย
โอ้ my god
แต่ละพลังจาก
Better watch out better not cry
ซานต้า
แต่เราไม่มี เพลงลูปด้วย
อะ
วิก
อะวิกเตอร์
วิทวิลพิมพ์ทำอะไรเนี่ย
What
ผมไม่ได้พิมพ์ผม
What
อ้าว
ไม่ได้พิมพ์
หรือว่า
เอาแล
หรือว่า
้ ว
I know you
อ๋อวิกเตอร์ I know you ไอ้คิดโนกูได้ไงเนี่ย
เฮ้ยนี่มัน ห้องอะไรน่ะ
เอาแล้ว
You must stop him
You must stop him
หู
อ๋อ
ล็อกใครอ่ะ
ดรวิกเตอร์
ดร.วิกเตอร์ยังมีชีวิตอยู่ยังไงเหรอ
He getting stronger every day
Oh my god พลังของเขามากขึ้น
เขาแข็งแกร่งขึ้นทุกวัน
Oh my god
My God
You must listen to me very carefully before he come back. Oh
โอเค
ครับ
อ๋อฮะ
ปึ๊บ
อ้าวเฮียพูดกัน
อ้าวแล้วเปลี่ยนคน
แต่ก็
คนคนละคน
โอเค
แค่ไหนกูเชื่อมึง ได้หรือเปล่า
Not for long
อ่ะ
อ้าวหมายความว่าอะไรวะ
นะ
ตอบกูก่อน
อ๋อแสดงว่าน่าจะเป็นนี่มั้ง Secretly made a poison
อ๋อ
อ๋อน่าจะเป็นแบบไอมีสองบุคลิกป่ะ
อ๋อ
เนี่ยประมาณนั้น
and it's hidden in the room
Hidden in my room
to my right โอเค
in the ฮะ room to my right
หมายถึง poison อย่างนั้นเหรอ
มันเพิ่งพูดอยู่ไอ้ควายไอ้กูนี่ หว่าเฮีย
If I drink I will take people away from this world. โอเค
โอเค
Otherwise terrible war is going to start.
Oh my god get to the point
Let's get to the point อ่ะเข้า
Let's get to the point.
อ่ะ
เรื่องเลยมา
โอเค
เข้าเรื่องก่อนจะ
มา
กูจะพังกระจกไปยิงมึง
เข้าเรื่อง
แล้วยาพิษอยู่ไหนอ่ะ
Where is the poison? อ้าว
Open the chest อ๋อนี่ไง Dr. Victor Poison Take poison with you.
Take poison with you
อ่ะ
ใครหยิบ
You know I won't forgive.
บอกแล้ว
ใครจะหยิบ
I won't give it to you.
กูจะไม่ให้มึงหรอก
ไม่งั้น
ใครหยิบ
Of course you won't.
พี่อาร์มต้องหยิบแล้วพี่อาร์มไม่
พยายามหยิบ
Of course you won't.
กิฟให้มัน
หยิบไว้หยิบไว้เก็บไว้
This will more interesting.
There will be more interesting.
เอ้า
โอ้ยโอ้ยเชี่ยเชี่ยวิ่งสิรอเหี้ยอะไรล่ะ
โอ้โห
You have only one chance to avoid the gas. You โอ้มีโอกาสเดียวเท่านั้นที่จะหลบหนีจากที่นี่ If you fail, you be your end. You must be prepared before crossing that door. โอเค เรามี
เฮ้ยตกใจเบนซ์
โอกาสรอบเดียวที่เราจะผ่านด่านนี้ไปได้ เพราะฉะนั้นจำแมปให้ดีนะครับทุกคน
อืม
เพราะกูจะไม่จำ
เอา
และกูจะตามพวกมึง
กูไม่มีแผนที่ด้วยเพราะฉะนั้นมันจะมีทางแยกสามทางเราไปด้านซ้ายนะแค่นั้นเอาเป็นว่าซ้ายสองครั้ง
ไปกากบาทใช่ไหม
ซ้ายซ้าย
ซ้ายซ้าย
ใช่
พอซ้ายซ้ายเสร็จปุ๊บ
ขวาที่หนึ่ง
เราก็มันก็จะมีทางให้ขวานี่คือเป็นทาง
ทางบังคับใช่
พอเราละ
โอเค เอาเป็นว่ากูจะตามมึง
ตรงไปข้างหน้าแล้วมันจะมีซ้ายกับขวาเราไปซ้ายเหมือนเดิม
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
ซ้ายเสร็จเราก็ตรงทางรูดแล้วไปขวา
อ่ะฮะ
แล้วถึง
อ่ะฮะ
เอติ
อ่ะฮะ
ตรงนั้น
อ่ะ
กูจำไม่ได้ด้วยไปไหนบ้างนะ
ไป
โอเค
ซ้ายนะ
ออกปุ๊บเราจะเริ่มเลยนะ
นะ 3
อ่า
สอง
2 1
go
ไป
ตึง
โอเค
ทางไหนนะ
โอ้ว้าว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 
ก็รอดเลย
ซ้ายซ้ายซ้าย
ว้าวว้าวว้าว
ซ้ายซ้ายอ่ะ
ใช่ไหม
ซ้ายซ้ายก่อนทางซ้าย
นี่
ซ้ายอีกเหรอ
ซ้ายซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้ายทีนึง แล้วขวาจะล็อกขวา
ขวาจะล็อก
แล้วก็ตรงขึ้นขึ้นขึ้นขวาแล้วขวา
ตรง ขวา
ขึ้นขวา
ขึ้นขวา
ไปไป
ขวาจนสุดแล้วซ้ายขวาจนสุดแล้วซ้ายแล้วขวา
ซ้าย ขวา
ขวา
แล้ว
อันนี้ขวา
แล้ว
ก็นี่เดินตรง
ยาว
ขวา
ยาว
แล้วขวายาวโอ๊ยตรงยาวตรงยาวไหนล็อกตรงไหนล็อกตรงไหนล็อกล็อกล็อก
เอาใจทางนี้ไปเลยไปเลยไปเลย
ทางนี้อ่ะ
ที่เหลือขวาขวาแล้วตรงยาว
ซ้ายเหรอ
โอเคนี่นี่นี่
โยน
Poison Poison
poison poison poison
อ้าว Ender Dragon ตายเฉยเกี่ยวอะไรมันเฮ้ย
เอออ้าว
เฮ้ยเลือดมันลดอยู่
อ้าว
อ้าว
wait what
ๆอ่ะยังไม่ตายอ่ะ
เลือดมันยังไม่หมดนะ
อ้าวประตูเปิดเฉย
อ๋อประตูเปิด
ประตูเปิดต้องไปอย่าบอกว่ามีต่อ
เข้าไปก่อนสิ
อย่าบอกนะว่ามี phase สองต่อ
บ้าบอ
เมื่อกี้เลือดมันเหลือ 40% นะ
อาจจะมี phase สองก็ได้นะ
เฮ้ย
Final Boss เป็นอย่างนี้ตลอดอยู่แล้วเนี่ย
น้อง
เฮ้ยวิกเตอร์ baby
เฮ้ย
วิกเตอร์
น้อง
<laughs> วิกเตอร์
วีเตอร์
baby วิกเตอร์
เฮ้ยนี่ทางออกทุกคนเราเป็นอิสระ
เว้ย
โอเคอ่ะอ่า
พี่ยาม พูดว่าอะไรนะ
ผมถือ crossbow แล้วโอ้
โอ้โอไอเฮีย phase 2แล้วเนี่ย
เราจะ ไปทางไหนได้เนี่ย
final boss
มันไปทางไหนต่อเอ้ยไม่อาจจะเปิดทุกทางอาจจะต้องลุ้น
เสียงอะไรมันเอียดเอียดเอียดวะ
สู้
โอ๊ย
ว่าวิกโอโอ
จะอ้วก
เฮ้ยอยู่ด้วยอยู่ด้วย
ไม่รู้ผมเอ้ย
โอ้
อยู่ด้วยเลยนี่อยู่กันหมด
อ้าว
ไม่อยากอยู่ด้วย
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยโห
โอ้โห
เฮ้ย
อ่า
เฮ้ยด้านหลังมีทาง
มันต้องไปทางนี้
เอ้ยมีทาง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 เห็นทางป่ะ
วิ่งหนี
โอเค
เตรียมตัววิ่งนะเตรียมตัววิ่งนะทุกคน
โอเค โอ้
ready
เสร็จ
set
อ้าว
เอา
เชี่ยใครตายห่าไปวะ
เอาโดนทับกันตายหมดเลย
ใครโดนทับหัว
อ้าว อ้าว
เฮ้ย
นี่อุตส่าห์จะเตรียมวิ่งจริงแล้วเนี่ยตะกี้คือแบบ
Easy ว่ะ เดี๋ยวมันมีอะไรก็แค่ก็โอ
เอาเป็นว่าเราต้องอ่ะโอ้โหทางนั้นไม่ดีละ
โดบ
โอ้
อ้าว
โอเค
ทางนั้นไม่ค่อยดี
อุ้ย
อ้าว
อุ้ย
ไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่
เฮ้ย
เอาหายไปไหนแล้ว
เฮ้ย
หรือว่ามันเป็นตัวทดลองที่มาช่วยเรา
ใครอะ
โอ้โหเดี๋ยว โอเคทางนี้ก็ได้
บังคับเดินช้าด้วยเอ้ย
ไปได้ใช่ไหม
โอ้ยเดี๋ยวช้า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  slowly พี่ฟิวไอ้สัตว์ slowly
พี่ฟิว
ไม่หรือว่านั่นคือพี่วิกเตอร์
เฮ้ย
บ้าวิกเตอร์
เฮ้ย
ที่โดนทดลอง
ไม่ใส่เสื้อนี้ไม่หรอ
น้องครับ
เฮ้ยมันเฮ้ย่
ขอพี
หรือว่านั่นคือพ่อวิกเตอร์
ไม่ใช่พ่อวิกเตอร์ไอ้สัตว์
Daddy วิกเตอร์
มีทางออกมีทางออกอยู่ด้านซ้าย
กูไม่อยากอยู่คนสุดท้ายเลยทุกคน
ทางออก
ถ้าเกิดผมยิงวิกเตอร์อะไรจะเกิดขึ้นวะพี่
สู่
อย่าหันกลับไปอย่าลองหาทำ
โลกภายนอก
อิสรภาพ
พี่อิสรภาพอยู่ตรงหน้าเราแล้ว พี่
ใช่หรือเปล่าวะ
ฮะ
จะยิงวิกเตอร์
ไอ้สัส
มันไม่ให้เรายิงใส่วิกเตอร์เหรอ
ทางนี้ลงได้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 
โอ้โห มันเราไม่ใช่มหาอิสรภาพเลยจะลงไปอีก
ไม่รู้อะผมเอา
ทำไมเพลงมัน
ไงเราจะไปทางไหมหรือเราจะไปทางเนี้ย
ไปดูอีกทางก่อนไหม
<chuckles> ผมแค่เดินมาครับทางนี้มันมีแสงเฉยๆ <chuckles>
ทำไมเพลงมาดู
เป็นว่าเรายิงวิกเตอร์ไม่ได้ทุกคนเลยลืมนะ
ตรงนี้ถ้าลงไปแล้วขึ้นไม่ได้นะ
ครับ
เขายังยืนดูอยู่เลยอ่ะ
เดี๋ยว เอา
อ้าวทุกคนอ้าวทุกคนหายหมดเลยอ้าวลงไปแล้วขึ้นไม่ได้นะตรงนี้
เพื่อนหายเชียร์อย่างกระหนังผีเอาลงไปแบบไม่คิดอะไรหรือเปล่า โอเค
โอ้มืด
ทุกคนมืดมากผม
มืด มืด
เฮ้ย exit
จัด
ข้างหน้ามีแสง
อยู่ข้างหน้าแต่อย่าเพิ่งเชื่อใจ
พี่เราเชื่อ exit ไม่ได้ปะวะเดี๋ยวก่อน
เอาละบังไป
มันของจริงปะวะ
โก
exit แต่มันมีทางอื่นปะ
เช็ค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 ทุกซอกทุกมุม
นี่เหรอ
ไอ้ด้านนี้ไม่มี
ไม่มีมันมีประตูอะ
อุ้ย ไม่มีเหรอ
มันมีประตูที่มันเปิดไม่ได้หรือเราลองเปิดดูก่อนไหม
ไม่มี
ก็แก๊กก็แก๊ก
ลองหมดแล้ว
ก็แก๊กก็แก๊กไม่มีทางอื่นแล้ว
เอาละ
อ่ะเดี๋ยวนึงนะขอเวลา
เขา lady first ไปเลยแบงค์
สำรวจรีซอส อ่ะ
อะ
โอเคอ่ะยังมันยังไม่ตายอีกเหรอ
มึงยังไม่ตายอีกอ่ะ
ยังอยู่อีกเหรอ อะไรก็ได้แต่ผมไม่อยากอยู่ข้าง
ใครเบียดกูวะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
หน้าเลย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
ไอเดินมา
เกิดอะไรขึ้น
ใครวิ่งผ่าน
ไอ้นี่ไอ้
โอ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ย
โอ้ sorry ขอโทษ
I'm sorry ฉันขอโทษ
ฉันขอโทษ อ่ะ
เฮ้ยทำไมทำม่วงอ่ะ
เออ เออเออเอา โอ้เอา
อ้าวมา regen อ่ะฮัลโหล
เดี๋ยว
เฮ้ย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 
เดี๋ยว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  มึง sorry แล้วมึงเลือดเต็มไม่ได้นะ มึง sorry แล้วมึงเลือดเต็มไม่ได้นะ
เดี๋ยว
เอออย่าเข้ามา
อย่าแหก
เตอร์
กูมีลูกธน
ลูกกรงนะ
ู กูมีลูกธนู
เฮ้ยโกง
เอาหัวโขกทำไมอ่ะ
อย่าเอาหัวโค
พีเตอร์
อย่า วิกเตอร์ วิกเตอร์ วิกเตอร์
โอ้
โอ้โอ้ อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยด้านหลังอะไรอ่ะ
อะไรด้านหลังด้านหลัง
หน้าอะไรอ่ะ
สว่าง
เซ็ก
เอ็ด
เอ็ดดี้บล็อกเหรอ
เอลลี่ไหม
อ๋อเอ็ดลี่ก็ได้
เอลไลอีไล
อะไรวะ
อ้าว
เอาไงอะเฮ้ยเพิ่งสังเกตว่าแขนมันขาดนี่หว่า
เมื่อกี้โดนไอ้นี่ดิ
เอา วิ่งไปหาอีไลแล้ว
อ่ะ เอ้า
แปลว่ากูออกไปได้แล้วใช่ไหม
อ้าว
หรือเราต้องใช้แครอทบิสติ๊ก
เตอร์
เดี๋ยวเราต้องยิงธนูตามไป
ยิง
ลูกธนูหายอ่ะ
อยู่กู
firework ก็หายหมดเลยตอนนี้
อ้าว อ่ะแป๊บนึงนะ
ไม่อยากอยู่ใกล้ประตูเลยผมถอยกันดีกว่า
ปัญหาต่อไปคือ อ้าว
อ้าว
อ่ะ
โอเค
อู้แสงสว่าง
โอ้
โอ้
มืดเลย
มืดเฉย
ทีนี้มืดตึ๊บเลย
Long to purge the world of vice and sin.
อ่าได้ถูกชำระล้างออกไปจากได้ถูกชำระ ล้างด้วยบาป
And he saw corruption everywhere except within himself.
Oh my god
โอ
My God,
้
corruption อยู่ทุกที่
There's what that say มีบทพูดที่พูดว่า
มี
No death, no doom, no good can arouse the surprising despair which flow from a lost identity. HP Lovecraft.
รักครับเหรอ
Minecraft
นี่แอบโปรโมทเซิร์ฟเวอร์ป่ะเนี่ย
ไม่
ไม่ใช่
นั่นสิ
Nice
Oh my god
ทำไมไลท์เด
Demon
Demon Brain
มอนเบ
Brain
Horror Map
โอเคอันนี้ขายของให้เพื่อนละ
อันนี้มีนี่มีตัวละครเหรอ
วิกเตอร์
เยี่ยม
บาเบลอ่ะอ๋อ
นึกว่าเดินเข้าไปแล้วว้าไปเหี้ยตกใจ
The Victor Baptist
นี่มีตัวละครเพียบเลย
เข้าไปถ่ายรูปได้
Subject
นี่ไง subject 10
<laughs> ถ่ายรูปอยากจะอยู่แบบ Amusement Park ไอ้เหี้ย
อะไรอันนี้คืออะไรอ่ะ
ถ่ายรูปหนะครับ
The Spirit of the Harvest Moon
อยู่เริ่มดี
ฮะ The Spirit of the Harvest ว้าย
เฮ้ยมันเข้าไปข้างในได้
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
<laughs>
ตกใจ ตกใจกว่าทุกอย่างที่เล่นมา เอ้ย นี่มันเตอร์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 
เรียกจริงๆ
เชรค
เอ้ยเขาบอ กว่าเรากลับไปเล่นได้ไหมอะ
Once upon
เฮ้ยเราลองไปไหม
ไปยังไงอะ
โอ้
เอ้ยเอา
ทำไมเหมือนได้ยินเสียงเพลงอะไรบางอย่าง
เฮ้ย somebody did oh my god
อะ โอเค
เอ้า
โอเคจบแล้ว
Was it gonna roll me
พี่ไม่ได้ถูกวาร์ปอ่ะ
in it? <laughs> เอาเป็นว่านี่ก็คือแมปที่ชื่อว่า Poison วันนี้และเราก็ขอจบแบบวันนี้ไปเท่านี้ก่อนนะ
พี่บิวเป็นตกส้วมพี่บิว
<laughs>
ฮะว่า
หลัง
เจอกันคลิปนะ
เป็นตกส้วมพี่ออกไม่ได้
เจอกันคลิปนะ
ออกไม่ได้เหรอ
ตอนไหนไม่รู้
กระโดดชิปขึ้นมากระโดดชิป